สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กเข้าป่านะ เรามาหาเห็ดแต่น้าเล็กมาเจอ ผลไม้ป่าที่เราสามารถกินได้นะหลายคนอาจจะไม่รู้จัก มันเป็น ไม้ตระกูลมะกอกนะ เขาจะเรียกว่ามะกอกเกลื่อน นะมะกอกเกลื่อน แล้วแต่ถ้าภาษาอีสานเราจะเรียกหมากเหลื่อม นะหมากเหลื่อมหรือหมากเหลี่ยม นะเดี๋ยวไปดูว่าลักษณะเขาจะเป็นยังไงแล้วเขาเอาไปกินยังไง นี่ฮะ ต้นไม้ต้นนี้เราเรียกว่าต้นหมากเหลื่อมนะ ทางอีสานเราเรียกหมากเหลื่อมนั่นฮะมีลูกติดเยอะแยะเลย นี่ งั้นเข้าป่าเราสามารถที่จะ กินผลไม้ได้นะ นะ เราไม่ต้องขึ้นไปปีนนะไม่ต้องปีนไปเก็บแน่ๆลูกพวกนี้เราไม่ต้อง ปีนไปเก็บ จะร่วงจะหล่นอยู่แถวพื้นนี่แหละนี่ฮะ เพียบเลย นี่ นี่นี่นี่ฮะลูกแบบนี้เลย เรามาดูลักษณะลูกของเขา นี่ อึ๊บนี่จะเป็นแบบนี้นี่ นี่แหละกอกเกลื่อนลูกลูกจะออกเป็นเหมือนลูกหนำเลียบอ่ะ เวลาเรากินเราก็จะ ผ่าครึ่ง และใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มเอา นี่แหละฮะเนี่ยนี่แหละหมากเหลื่อม เดี๋ยวน้าเล็กจะลองเอาไปผ่าแล้วก็ รีวิวให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง นะหลายคนอาจจะ เข้าป่าแล้วไม่รู้จักนะเผื่อ เราจะได้หาอาหารกินได้เนี่ยเวลาเข้าป่าเจอลูกแบบนี้ นี่ฮะพอผ่าแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะตรงกลางจะเป็นสามช่องที่มีเมล็ดอยู่ข้างในก็สามารถที่จะ จิ้มมากินได้นะรสชาติมันๆอร่อยนะเดี๋ยวน้าเล็กจะจิ้มให้กินให้ดู นี่ฮะเราจะจิ้มแบบนี้แล้วเอามากินได้ นี่มันจะเล็กๆนิดเดียว เนี่ยขาวๆเนี่ยในปาก อืม อร่อยฮะมันรสชาติมันๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราจิ้มมาเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย แบบนี้ มันก็เป็นความสุขนะที่เราเป็นเด็ก บ้านบ้านป่านะหากินกันแบบนี้ ผ่าอ่า เนี่ยฮะเนี่ย มันอร่อยสุดยอดเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็พามา ชมธรรมชาติในป่าเป็นผลไม้ในป่าที่เราสามารถกินได้ก็คือหมากเหลื่อมหรือมะกอกเกลื่อนนะก็มาชมวิธีการกินของน้าเล็กแบบนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ